โสดแปลว่าอะไร
ดีใจมากที่หนูโสดเหรอ ก็อาจจะโสดนะคะทุกคน
เอ้าเฮ้ยไม่พูดงี้วะ
ก็ไม่รู้สิก็เห็นคลิปนึงอะที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ตอนเนี้ยทุกคนว่าหนูคนโสดไหม
อะไร ก็คุยกันแล้วไง
ใครคุยกับคุณผมไม่คุยกับคุณนะคุณมีอะไรคุณก็คุยกับทนายผมเท่านั้นนะครับ
จะเอาทนายมาเลยเหรอ
จ้างทนายมาเลย โสดสนิท
เดี๋ยว สมพรปากเดี๋ยวสมพรปาก
โอ้โห คุณน้า คำนี้เขาไม่พูดกันแล้วค่ะสมพรปากเนี่ย
<laughs>
คุณน้า อุ้ยอยากเปลี่ยนฟิลเตอร์ทำไม
เจลลี่พูดอีกทีแม่จะได้ต่อคิว
พูดว่า
ต่อคิวแถวไหนคะคิวไหน
โสดเหรอคะ
คือจะพูดทำไมเยอะอะเธอ
ก็
ถ้าเธอก็โสดฉันก็โสดก็ได้เธอโสดฉันก็โสดก็ได้ พันดาวก็โสด
เป็นหมีคู่เธอดีกว่า
<laughs> ไอหมี
เล่าเรื่องโอวัลติน เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ใครเขียน
มีคนเขียนว่าเล่าเรื่องโอวัลติน
ไหน
ฮะ
ใครเขียนอะ
เมื่อกี้เหมือนมีนิดนึงอ่ะมีแว็บนึงอ่ะ ใครเขียนอ่ะ เรื่องนี้ยังไม่ เฮ้ยหนูรับยังเล่าเรื่องโอวัลตินหน่อยค่ะนี่ไง
ไหน
เราเคยพูดเหรอ
เราเคยรอกันแต่ว่าไม่ได้พูดจริงจัง ต่อคิวแถวเชลลี่คุณหมองแหม่งหลายรอบแล้วนะคะ เธอพูดดิคุณหมองแหม่ง
คุณมองแหม่งต่อได้เลยค่ะคิวกำลังรันตอนนี้
หมองแหม่ง เหม่งหมองแหม่ง
มองแหม่งต่อได้เลยกำลังรันคิวนะคะตอนนี้
เอาไงเอาไงจะเอายังไง
เอางี้แหละเอางี้แหละจะเอาไงถามตัวเองก่อนเอาไงชีวิตเอายังไงจะเอายังไง
เธอจะมาทะเลาะกันในไลน์ไม่ได้นะ
จะเอายังไง
เธอจะเอายังไงเธอจะเอายังไง
หนูอยู่เฉยๆเลยวันเนี้ย หนูไม่ได้ใส่แว่นใส่หมวกออกไปไหนเลยวันเนี้ย
<laughs> โอ้ รู้แล้วรู้แล้วก็โทรบอกแล้วไง
มันสายไปละ
ค่อยๆทะเลาะกันนะคะอย่าคุยดีกันเลย
ชอบตอนหนูทะเลาะกันเหรอคะ
เนี่ย มีคนเขียนเชอรี่ไปดูน้ำตาลฟิล์มกับพี่ไหม
ได้ค่ะ Baby T หนูอยากดู Baby T
ก็เดี๋ยวก็แล้วแต่เธอแล้วกัน แล้วแต่เธอ
นี่แล้วแต่เธอ
แล้วแต่เธอ
ไม่ต้องพูด วันนี้คุณไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลย
เธอ
คุณพูดแล้วมันเข้าตัวเอง คุณไม่ต้องพูด
เดินผ่านฉันให้เดินผ่าน
แต่คลิปอยู่อย่างนี้นะ อันนี้ในคลิปนะเดินผ่าน
เปลี่ยน topic เปลี่ยน topic ขายหน่อยวันที่27วันที่27มี
วันที่ 27 นะคะ
last episode
มี last EP ของ Roller Coaster The Series นะคะทุกคน
จ้า
อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกัน
มาดูหมี
ในโรงภาพยนตร์นะคะ เพราะว่า มันเป็น EP ที่ค่อนข้างจะแบบ
มีน้อย
ทุกคนเคยดูเรื่อง Final Destination ไหม
<laughs>
feel แบบ feel จะขาดใจ feel นั้นเลยอะ
คือเราเพิ่งไป reaction EP 8กันมาเนาะโอ้
แล้วแบบ พวกหนูแบบกลายเป็นน้อง
โห
sadness อะตอนออกมาจากห้อง react
ยายนี่ร้องไห้ ไม่แล้วเรา spoil อะไรเนี่ย
ก็คือมันก็จะมีความเหมือนที่เคยคุยกันไว้ว่ารถไฟมันจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดใช่ไหม
เธอ
แล้วเวลามันลงอะมันลงเป็นเส้นตรง
อืม
EP 8เนี่ยมันคือขาลง
อืม
พูดแค่นี้ละกัน ก็อยากให้ทุกคนมาดูพร้อมกันค่ะในโรง ก็แบบอยากเจอทุกคนด้วย มันตรงกับวันเสาร์นะคะทุกคน
ทางไหนก็เจ็บใช่ไหมลูกใช่ค่ะเจ็บทุกทางนะคะ
จบที่ EP 8ค่ะพี่ไม่มี EP 9แล้ว <laughs> จบที่ 8จบที่8ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ
เพราะไม่มีเลย
น้องดอกไม้สีเหลือง พรุ่งนี้พี่ก็ไปเรียนเหมือนกัน
ตั้งใจนะคะ
วันที่27มีทิชชู่ไหม เดี๋ยวหยิบไปให้นะคะ เดี๋ยวหยิบเผื่อติดมือใครใครร้องไห้ยกมือขึ้นนะคะ เดี๋ยวนักแสดงจะเดินเอาทิชชู่ไปซับน้ำตาให้
ว้าย ผมชอบขมครับ ช่วยรัดคิวของพี่เชอรี่มาให้หน่อยค่ะ แล้วว่าอะไรคะ
วันที่27ค่ะ
คิวของเชอ รี่
Final EP วันที่27
คือสปอนทิชชู่เข้ามาได้แหละ
อืม อยากพูดแบรนด์หรือว่าสปันทิชชู่แล้วล่าสุดอยากพูดละเข้าได้เลยนะคะยังทัน
อยากเจ็บทุกทาง
ยิบ พี่เชอรี่ปี4เทอม1ค่ะยังไม่เทอม2นะเทอม1
มีคนเขียนว่าอยากฟังเจ็บทุกทางแล้วค่ะ พี่เชอรี่ฟังแล้วเป็นไง
ฟังแล้วก็ดีค่ะก็ดี ก็ดีก็ฟังแล้วก็เจ็บทุกทางดี คือวันนี้แบบชมไม่ขึ้นอ่ะวันนี้ไม่ได้วันนี้มันมีอะไรคัดค้านในใจอ่ะ
ชอบไหม อ้วน เราเปลี่ยนเรื่องกันแล้วมันจะกลับมาเรื่องเดิมอีกเนี่ย
มันคาใจองศามันคาใจ
ชอบไหมเอาดีชอบไหม
ชอบร้องเพราะมาก ทุกคนรอฟังเลยเข้ากับซีรีส์ดีมากนะคะ จะกดบัตรทันไหมทัน
ทันอยู่แล้วโลตั้งใหญ่
โรงชื่อโรงภาวลัยปะสยามภาวลัยค่ะ
โลตั้งใหญ่ทันอยู่แล้วเรามัน ตัวกระติด อย่ามาคาใจอะไรกับลูกป้านะหนู
หนูมีสิทธิ์ที่จะคาใจค่ะแม่ป้า
เร็ว
มาครึ่งจงครึ่งใจอะไร
ๆขอครึ่งใจหน่อยครับ
ขอดูหลังเคสโทรศัพท์หน่อยครับ
ไม่มีอะไรเลย เร็ว ขอครึ่งใจหน่อย
แคลิฟายด้วยว่าเครื่องนั้นไม่ใช่เครื่องคุณ
<laughs> Really got jealous.
No, we're just playing. No, I didn't get any mad or anything. We're just playing. <clears throat> ไปนอนแล้ว
มาแล้วเหรอ
ใช่
บ๊ายบาย Good night
บายบาย หยุดน้ำหอมกลิ่นนี้ด่วน หยุดผลิต ว่าเธอยังไม่นอนเหรอ
เดี๋ยวจะไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่าไลฟ์มา
งานวันที่11ลูกคืออะไรอ่ะ เขียนว่างานวันที่11ลูก
มีรวมพลมีรวมพลมีรวมพล
หรือว่า
เขาประกาศ
งานวันที่อ๋อไม่ใช่งานวันที่ใช่ไหมงานวันที่
ที่เรามีรวมพลด้วยนะคะ
มาเจอกันได้นะคะทุกคน เราคุยกันได้นะคะ สามารถชวนพวกหนูคุยได้นะคะเวลารวมพล
ครับ มาคุยกันได้นะ
ชอบคำว่า I don't understand but okay
นี่กี่โมงนะเธอ
ค่ะ
กี่โมง
6
6 โมงเช้า
หมายถึงไปไหน6 โมงเช้า
เรียนหมายถึงเธอเรียนกี่โมง
อ๋อ ไม่พรุ่งนี้เรียนเที่ยง
อ๋อโอเคยังดีหน่อย พัลลี่อะไรอะพัลลี่
What's your favorite F1 driver?
อะไรนะอ๋อ F1 driver
Mine would be Charles Leclerc. I like Charles Leclerc.
พี่พันธุ์จะไปส่งหมาเด็กเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ เจลลี่ไดตรงเฟยโอน200
แปะ QR code ได้เลยไหมคะ เจอกันครับ27
เจอกัน
มีสวัสดีพ่อแม่ด้วยสวัสดีสวัสดีลูก
If they are dating, why are they not together every night? คือ มันก็มีบ้านที่จะต้องกลับเนาะเรามีพ่อแม่เนาะคะ
เพิ่งแยกกัน
แปลดิ แปลดิ
We've been together like too much. Like these days we're together every night, every day. We just separate yesterday, right? A day before. So we have parents to come and check up. We have pet to come and take care of them.
Parents
So let we separate and go back to our home for like few days and then we'll be together again, don't worry.
and parents.
Ooh, what is this? หงเหรอคืออะไร
I don't know.
แปลได้ตรงว่าเอาก็เขาบอกให้หนูแปลหนูก็แปล
I tell Shirley to translate.
มิงกะลาบา Please tell about EP. What EP? Which one? Last EP?
Episode 5 หรือเปล่า
We have final episode even happening on September 27. So if you guys available or if that possible to all of you, so please join.
Yeah. Mark your calendars.
Shelly, do you have favorite episode so far? Actually, I do like episode 4.
Episode 4.
Yeah, there's a lot of cute scenes and moment between Love and Peel, and I think I kind of like it. I hop a lot that you know.
Hop a lot.
I hop like hop like that. You hop ไหม
Hop. I like all of the Pula scenes.
Ooh.
Cute.
Pool Villa,
Cute.
place that fall in love. Doo-dum. Pandao is your necklace, your wedding ring.
ถูก แล้ว I already showed them. It's a heart with a key.
Mm-hmm.
It's a heart with a key.
I
Tell them what
that's mean I own her. So you know what that means.
It's locked.
<laughs> EP 5พี่แอร์รู้ยังคะ
แย่เลยนะ
EP 5พี่แอร์รู้ยังคะ
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอกใครจะบอก สร้อยที่หมาเด็กให้เหรอคะ
หมาอ้วน
ทุกคนว่าหนูอ้วนไหม
ไม่อ้วนแต่ว่าแบบ น่า
เขาบอกว่าหนูหนึบหนับอะ
หนึบหนับน่ารักหนึบหนับ อ้วมเห็นไหม อ้วม เป็นอ้วมไม่ใช่อ้วนอ้วม
แต่เขาเรียกหนูว่าอ้วนอะ
อ้วมไงคะอ้วม
ฉันรักคุณเชลลี่ ฉันก็รักคุณเหมือนกันนะ
ไปไหม
ได้ บุยบุย Fire ไหม Fire ไหม Fire ไหม
Fire ไหม Fire
Fire ไหม ตลกอ่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนอนแหละ จะได้แบบอารมณ์ดี Fire ไหม Fire
ส่งให้ด้วยดิส่งให้ด้วยดิ
ได้ ทุกคนสามารถไปหาดูคลิปนี้ตามได้นะคะ เป็นคุณอาม่าขายของเล่นในร้านนะคะ แล้วก็มีผู้ชายไปตามหาปืนที่พูดว่า fire fire drop the gun drop the gun ตลกมาก
นั่งดูกัน
คนลองไปหาดู
Guys, we have to go. Bye bye.
Hey Marie, good night, have a great
Night.
sleep นะคะทุกคนไว้เราเจอกัน
Have a nice day. Bye bye. ขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้มาเจอกันไลฟ์หน้าครับ
Why don't you kiss me?
บ๊ายบาย
Bye bye.